จักรพรรดิกระบี่จะมาถึงในอีกไม่ช้านี้แล้ว ขอรับขอรับ บรรยากาศทำไมมันดูแปลกเสียจริงอะ คือว่านั่นสินะขอรับข้าว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกระทันหันละมั้งนะ เฮ้ยนั่นไงข้าว่าแล้วว่าต้องเป็นเจ้าซองอุมุนเฮ้ เจ้าเป็นใครหรือ เหนื่อยแกเจ้าน่ะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นนภัสควันพิษไปแล้วหรือไง โอ้อ๋อใช่ข้าจำเจ้าได้แล้วหนึ่งในพวกที่เป็นลมไปในตอนนั้นนี่เองเหนื่อยไอ้เจ้าสารเลวนี่โอ้จักรพรรดิกระบี่มาแล้วนี่นะ ทุกๆคนมากันครบแล้วงั้นสินะ เฮ้ยบ้าเอ้ย ในยามนี้เรามีเรื่องที่เร่งด่วนเป็นอย่างยิ่งเช่นนั้นรายละเอียดยิบย่อยนั้นเราจะเอาไว้ว่าทีหลัง ข้าจะขอทดสอบพวกเจ้าเพียงแค่เล็กน้อยเพียงเท่านั้น ทดสอบนะ การทดสอบที่ว่ามันคือสิ่งใดกันแน่นะ น่ะมันบ้าอะไรเนี่ยฮะ เขายังไม่ทันได้แม้แต่จะชักกระบี่ออกมาเลยนะ ปราณกระบี่พวกนั้นมันคืออะไรกันแน่ ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก กายกระบี่ของจักรพรรดิกระบี่ เรียกปราณกระบี่นับสิบออกมาเพียงแค่การสะบัดมือเพียงแค่ครั้งเดียวเหรอพวกเจ้าต้องปกป้องตัวเองจากพวกมันให้ได้ ประเดี๋ยวสิขอรับระวังตัวให้ดีไอ้บ้าไอ้ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเอ้ย หากว่าข้ากันมันเอาไว้ไม่ได้แล้วก็ตัวข้าได้ตายแน่ปราสาทเหล็กกำแพงทองคำเย้ เอ้ย โอ้ ปราณกระบี่หยุดลงแล้วนี่มัน แง่ เฮ้ย เอามันหยุดก่อนที่ตัวข้าน่ะจะร่ายกระบี่ซะอีก ซองอูมุนเจ้าคือคนคนเดียวที่ไม่หวาดเกรงต่อการโจมตีของข้าในขณะที่คนอื่นนั้นไม่กล้าที่จะชักกระบี่ของตัวเองออกมาเลย นี่ ไง แต่ข้าว่ามันน่าจะมีเวลาเหลือเฟือให้ชักกระบี่ออกมานี่นะขอรับ นี่แหละคือท่านพี่ของข้าละไอ้สารเลวนี่ทำขนาดนั้นได้อย่างไรกัน เทียบกับเมื่อตอนนั้น ไม่สิตอนนี้กับเมื่อตอนนั้นมันเทียบกันไม่ติดเลย เหลือจะเชื่อนัก เพียงแค่ชั่วพริบตากลับสร้างโล่ปราณออกมาได้อย่างนั้นเหรอไอ้เจ้าโง่นั่นน่ะข่าวลือนั่นเป็นความจริงอย่างนั้นหรือนี่ข้าได้ยินมาว่าแม้แต่การโจมตีของอาฮีนั้นมันก็ปัดป้องได้ และตอนนี้แกก็ป้องกันการโจมตีจากจักรพรรดิกระบี่ได้อย่างนั้นหรือนี่ จากการทดสอบของข้าในครานี้ดูเหมือนพวกเจ้าจะเข้าใจถึงบางอย่างกันแล้วสินะ ซองอูมุนนั้นมีทักษะที่เหนือกว่าพวกเจ้าทุกๆคน เช่นนั้นเราจะข้ามการประลองในวันพรุ่งนี้ไปเสีย จากวันนี้เป็นต้นไปซองอูมุนก็คือหัวหน้าวรยุทธ์สงัด ท่านพี่ ประเดี๋ยวก่อนนะขอรับเหตุใดข้าถึงได้รับทั้งที่ยังไม่ได้ประลองเลยล่ะขอรับณเวลานี้มิใช่เวลาอันควรกับการต่อสู้ระหว่างฝ่ายธรรมะด้วยกันเองและเช่นเดียวกันนี่ไม่ใช่เวลาที่เราควรจะต่อสู้กับเหล่านิกายอาชาธมิฬในส่วนรายละเอียดนั้นเราแปดดวงตาปีศาจจะเป็นคนบอกผู้เจ้าเองซองอูมุนจากนี้เป็นต้นไปเจ้าจะคอยติดตามข้า ขอรับ ต้องเป็นห่วงไปข้าจะใช้ความเร็วที่เจ้ากับแม่นางคนนั้นพอตามทันไปกันได้แล้ว ขอรับมาระไปกันเลย เฮ้ย เฮ้ย องค์พระโพธิสัตว์ข้านึกว่าข้าน่ะจะตายแล้วซะอีก บ้าเอ้ย แต่ต้นข้าน่ะไม่ได้ใกล้เคียงกับมันเลยแม้แต่น้อย เฮ้ยซองอูมุนเจ้าบ้านั่น แกน่ะเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย จักรพรรดิกระบี่จะพาท่านพี่ไปที่ใดกันแน่นะ เฮ้ย น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพียงแค่ได้มองทักษะการย่างก้าวของเขาข้าก็ได้เรียนรู้อะไรมามากมายเลย ร่างสมบูรณ์กระบี่นี่ช่างเป็นสิ่งที่เกินกว่าจินตนาการได้ยิ่งนักไม่สิ มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะคาดเดาได้เลยต่างหากใช่แล้วล่ะ มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับข้าที่จะไต่เต้าตามรอยเท้าของท่านตาข้าได้ณ เมืองไทหยวนแห่งชั้นสี่ที่ตั้งของนิกายอาชาธมิฬประตูหลัก ฮะมิใช่ว่าที่นี่คือที่ตั้งของนิกายอาชาธมิฬหรือนี่เราจะมาแยกเขี้ยวเช่นนี้ได้เลยหรือนี่มันอะไรเนี่ย จะเป็นใครเนี่ยหนุ่ย ข้ามาหาสหายเก่าของข้าคูยูโฮเจ้าไปเรียกเขามาให้ข้าได้หรือไม่ เจ้ากล้าดียังไงถึงได้เอ่ยชื่อของท่านเจ้านิกายอย่างนี้นะฮะ หาเรื่องตายหรือน้อย พวกเจ้ารู้หรือเปล่าว่าเขาน่ะคือ เจ้าทำอะไรเนี่ยนี่มันอะไรอ่ะ วายโอ้ย น้อยแน่สารเลวพวกเจ้าน่ะทำอะไรกับขนของข้าเอ้ย ใหญ่มากเพียงแค่เขาลงจากพื้นมาร่างกายของข้าก็สั่นสะเทือนเลยเขาเป็นใครกันแน่เนี่ย อย่าเล่นให้มากสิเจ้าทำเด็กของข้ากลัวหมดแล้วนะน้อยจักรพรรดิกระบี่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เจ้านิกายอาชาธมิฬจักรพรรดิคลั่ง เขาคนนี้ก็คือจักรพรรดิคลั่งอย่างนั้นหรือ นอกจากจักรพรรดิกระบี่แล้ว เขาก็เป็นหนึ่งในนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้อีกด้วย กูยูโฮเอ๋ย ข้ามีเรื่องด่วนที่จะแจ้งให้เจ้าทราบ เจ้าอยากฟังไหมล่ะ เฮ้ย จะให้จอมเกียรติครั้นเช่นเจ้าโทรมาถึงที่นี่เอง สงสัยว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นงั้นสินะ เจ้ายังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ข้าคิดว่าหน่วยข่าวกรองของอาชาเทมินก็พอมีฝีมือมากกว่านี้เสียอีก เจ้านี่ เจ้าน่ะคิดจะมาหาเรื่องข้าเช่นนี้หรือไงฮะ พวกเขากำลังขู่เข็นกันด้วยพลังอันเหลือล้น จนทำให้ร่างกายของข้าแทบจะยืนไม่ไหวเลย ในฐานะสหาย พวกเขามีเรื่องอะไรที่ต้องโกรธแค้นกันขนาดนี้ด้วย พวกเขาเป็นขั้วตรงข้ามกันแบบสุดๆไปเลย คนหนึ่งเป็นผู้นำฝ่ายธรรมะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้นำฝ่ายอธรรม คงจะเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งคู่น่ะจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแน่ เฮ้ย ดูเหมือนพวกเขาจะระเบิดพลังออกมาได้ในไม่ช้านี้เลย สวยแล้วไง